สวัสดีครับพบกับผมจอห์นอริยพงษ์เจริญสุขในรายการ Johnza พาซิ่งที่นี่ที่เดิม boxaracing.com นะครับในวันนี้ครับผมยังคงอยู่กับเจ้า Moto Guzzi V7 Two Stone คันนี้นะครับซึ่งเป็นมอไซค์ระดับตำนานครับสัญชาติอิตาเลียน มีตำนานมากว่า 95 ปีแล้วนะครับต้องบอกว่าด้วยในเรื่องของรูปลักษณ์รูปทรงนะครับรวมถึงเอกลักษณ์ของเขาครับก็คือเรื่องของเครื่อง 90 องศา V-Twin ครับทำให้สามารถที่จะนำไปตกแต่ง customize ได้หลากหลายสไตล์มากมายครับซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของ customize นั้นรับรองครับว่าโดนใจอย่างแน่นอนครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณมารุตสุขสำราญหรือว่าพี่ต้นมานะครับเจ้าของร้านสวยๆนะครับรวมถึงเป็น bike builder ระดับต้นๆของเมืองไทยนะครับในการปลุกปั้นปลุกแต่งรถสวยๆเทพๆในสาย custom มากมาย สวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสมาเยี่ยมชมแล้วก็มาขอความรู้จากพี่นะพี่นะ
ยินดีครับ ครับ
เริ่มต้นก่อนในฐานะที่พี่ต้นเนี่ยเป็นนักปลุกปั้นรถสาย custom มารถที่เป็นรถแนว custom เนี่ย
ครับ
ในเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยมันมีกี่แนวครับพี่
จริงๆรถ custom เนี่ยมัน จะพูดกันให้เจาะลึกลงไปเนี่ยมันมีหลายๆแนวแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนที่ชื่นชอบนะครับอย่างเช่น
ครับ อืม
Cafe Racer Scrambler Tracker
อืม
Bobber หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ค่อนข้างจะหลายแนวเหมือนกัน
อืม กับความที่เป็น
ครับ
V-Twin อย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับพี่
จริงๆเสน่ห์ของ Moto Guzzi อยู่ที่เครื่องยนต์เลยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ลักษณะเครื่อง V เนี่ยมันจะให้ torque ค่อนข้างจะสูง
อื
เพราะฉะนั้น
ม
เวลาคนขี่จะรู้สึกถึงอารมณ์ความเป็นมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างจะเยอะกว่าเครื่องประเภทอื่น
อื
ครับ
อย่างนั้นถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของการเตรียมตัวในการ custom ให้กับบรรดาลูกค้าหรือว่า
ครับ
รถของทางพี่ต้นเองเนี่ย ในเรื่องของการเตรียมออกแบบดีไซน์อะไหล่ใช้เวลานานมากไหม
คือโดยปกติแล้วเราจะไม่รับ รถลูกค้าเข้ามาเลยทันทีนะครับ
อ้าวเหรอครับ
เราจะใช้การพูดคุยกับลูกค้าก่อนเบื้องต้น
อืมอืม
โดยลักษณะ จะให้ลูกค้าไปทำการบ้านมาก่อนว่าตัวเองเนี่ยชอบรถประมาณไหนอารมณ์ยังไงนะครับ
อืม อืม
เบื้องต้นเนี่ยอยากให้ลองไปขี่รถดูก่อนศึกษารถดูว่าสักพักแล้วเนี่ยเราอยากให้รถเราเนี่ยออกแบบไปในลักษณะไหนแล้วก็เข้ามาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
อืม อื ม ครับ
นะครับพอเราตกลงได้เรื่องคอนเซปต์รถแล้วว่าเราต้องการรถ รูปแบบยังไง
ครับ
นะครับทางผมจะทำเสนอราคาให้ดู
อ๋อ
เป็น เป็นเบ็ดเสร็จเลยว่าราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในงบประมาณเท่านี้นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าโอเครูปแบบทั้งหมดเราจะเริ่มรันงานเราก็จะเรียกเก็บมัดจำจากลูกค้าก่อน
อ๋อ
เบื้องต้นแล้วเราจะเริ่ม สั่งของสร้างอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งถัดจากนั้น2อาทิตย์พอทุกอย่างมันพร้อมเราจะเรียกรถเข้ามา
อืม อืม อ๋อคือพูดง่ายๆคือคุยกันก่อนว่าจะออกแบบอย่างไร
ครับ
จากนั้นก็มาดูในเรื่องของการทำราคา
ถูกต้องครับ ใช่
ราคาเสร็จให้ลูกค้าดู happy ไหม happy ก็อีก2อาทิตย์เอารถเข้ามาได้เลยเตรียมของพร้อม
ถูกต้องแต่สุดท้ายแล้วอยากให้ขี่ก่อน
อืม ให้รู้ feeling ของรถก่อน
ใช่ครับ
งั้นผมถามนิดนึงในฐานะที่ว่าเขาเป็นแบรนด์มาจากอิตาลีแท้ๆในเรื่องของของแต่งเนี่ยหายากไหมพี่ต้น
ครับ ของเราเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนคือหลักๆแล้วเรามีเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์อิตาลีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ
โอเคเลย
อีกส่วนหนึ่งคือเราสร้างขึ้นมาเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับก็จะเป็น part สองอย่างผสมกันครับ
อารมณ์ของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานานอย่างพี่ต้นเนี่ย มันมีแรงผลักดันถึงทำให้เกิดร้านที่ชื่อว่า MAR.S ขึ้นมาหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งครับคือเมื่อก่อนผมก็เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ปกติธรรมดาแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนชอบแต่งรถ
ครับ อืม
ชอบแต่งรถแต่งทุกคันแต่งไม่หยุดใช่ครับแต่งไม่หยุดจนกระทั่งแบบพอมาถึงวันหนึ่งเนี่ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆที่ให้โอกาสก็เอารถเข้ามาให้ทำที่บ้านนะครับเริ่มจากที่บ้านก่อนจนกระทั่ง
ทุกคันเลยอือฮึ อือฮึ อืม
รถมันเริ่มเยอะครับ
อือฮึ
รถมันเริ่มเยอะจนที่บ้านไม่มีทางเดินแล้วเราก็เลย
อือฮึ
ต้องหาสถานที่ ทำร้านขึ้นมา
อืม
แต่โดยคอนเซปต์ก็คือเราไม่อยากให้ร้านเราเป็นรูปแบบร้านมอเตอร์ไซค์เราอยากให้ร้านเราเป็นบ้าน
อ่า พูดถึงในเรื่องของเสน่ห์ของการทำรถ Moto Guzzi ให้เป็นดั่งใจฝันของคนที่เป็นลูกค้ายังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเสน่ห์ของมันน่าจะอยู่ในเรื่องของเครื่องยนต์กับระบบขับเคลื่อนด้านหลังซึ่งเป็นเพลา
ครับ
นะครับลักษณะของรถที่เป็นเพลาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความสะอาดคลีน
อือฮึ
ไม่มีเรื่องของน้ำมันโซ่อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นวิธีการ
อือฮึ
ตกแต่งทางด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้าง จะทำได้หลายอย่างหลายแนวมากครับ
อืม อือฮึ ด้านหลังคือเน้นในเรื่องของความสวยความเพรียวความสะอาด
ใช่ครับ
หลักๆแล้วอย่างด้านหน้าผมเห็นบางคันนี่ก็เขาจะเป็นแบบลักษณะแฮนเดฟแฮนจับล่างมีหน้ากงหน้ากาก
ครับ ครับ
เหมือนอย่างคันหลังของพี่ต้นเองอย่างนี้
คันนี้เป็นตัวปีเก่าครับ
ปีเก่า
คันนี้เป็นรถปีเก่าเป็นเลอมัง นะครับเพราะฉะนั้นแต่ดั้งเดิมรถคันนี้ก็หน้าตาเหมือนรุ่นไอ้เจ้า
อืม
V7 ตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่เราก็มาทำเป็น cafe racer Motoguzzi เป็นรถที่มีเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจน
อือฮึอือฮึ
ครับ ถ้าไล่กันดูจริงๆตั้งแต่เครื่องยนต์ถังน้ำมันนะครับ
ครับอือฮึ
ทุกอย่างจะเป็นเอกลักษณ์ของ Moto Guzzi ตั้งแต่ดั้งเดิมมาก็จะเป็นอย่างนี้อยู่
โอเค สำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณพี่ต้นมาร์มากๆนะครับสำหรับความรู้ดีๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจในสาย custom นะครับไม่ว่าคุณจะขี่แบรนด์อะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งแบรนด์ดีๆอย่าง Moto Guzzi นะครับเข้ามาได้ที่นี่เปิดตลอดเวลานะครับใครที่อยากจะแต่งรถหรือว่าใครที่อยากจะเข้ามาเที่ยวยินดีต้อนรับเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
โอเคครับฝากเอาไว้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะมาพูดคุยกับพี่ต้นได้นะครับกับที่นี่ครับร้านที่ชื่อว่ามา สำหรับภาพโดยรวมของเจ้า Moto Guzzi V7 Two Stone นะครับบอกได้เลยครับว่าเป็นมอเตอร์ไซค์สัญชาติอิตาลีที่ขี่ง่ายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปทรงที่ออกแบบมาเป็นสไตล์เฉพาะตัวนะครับสวยงามมากๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์เอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆสำหรับเครื่อง V-Twin นะครับ90 องศาที่ให้ในเรื่องของแรงบิดแรง torque ที่ดีทำให้สามารถที่จะขี่ได้ในทุกอัตราเร่งเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับยังมีส่วนอื่นๆที่น่าสนใจครับเพราะเนื่องจากว่ารูปทรงแบบนี้เป็นสไตล์คลาสสิกสามารถที่จะนำเอามา customize ในหลากหลายสไตล์เรื่องของถังน้ำมันก็เป็นส่วนสำคัญครับเพราะว่าสามารถที่จะเดินทางไกลๆได้เพราะเนื่องจากว่าถังใบนี้มีการรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงถึง 21 ลิตรนะครับและรวมถึงในเรื่องของเพลาขับด้านหลังด้วยครับบอกเลยว่าดูแลง่ายคงทนฉะนั้นนะครับตอบโจทย์ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ไปไหนก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นสุภาพสตรีสาวๆก็สามารถที่จะขี่เจ้า Moto Guzzi ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ สำหรับ Moto Guzzi V7 Two Stone นั้นถูกออกแบบมานะครับด้วยความสวยงามนะครับให้เลือกถึงทั้งหมดด้วยกันถึง 4 สีด้วยกันนะครับก็คือสีแดง สีดำ สีเทา รวมถึงสีเหลืองด้วยนะครับต้องบอกว่างานสีเป็นงานประณีตมากๆครับสังเกตได้จากสีที่ตัวถังนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นดูดีมีสไตล์ smart มากๆครับเหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับคนที่ชอบในแนวคลาสสิกจริงๆนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Moto Guzzi V7 Two Stone นะครับสามารถที่จะไปชมตัวจริงๆได้เลยนะครับที่ Motoplex Bangkok หรือว่าที่โครงการ A Square สุขุมวิท 26 ครับต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆครับสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับสไตล์คลาสสิกสัญชาติแท้ๆจากอิตาลีครับเป็นรถนำเข้าทั้งคันค่าตัวเปิดราคามาไม่แพงครับอยู่ที่ 569,000 บาทเท่านั้นเองครับ และวันนี้นะครับก็ได้ความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ custom ต่างๆนานาจากร้านดีๆร้านมานะครับและวันนี้ครับรายการของเราครับ Johnza พาซิ่งที่นี่ที่เดียว boxaracing.com หมดเวลาลงแล้วครับคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ